ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์ที่ 31 เดือนที่ 5 ในหัวข้อเรื่อง ความจริง ข่าวประเสริฐ และพระคำ เพราะฉะนั้นจงยืนหยัดไว้ เอาความจริงคาดเอว เอาความชอบธรรมเป็นเกราะป้องกันอก และเอาความพรั่งพร้อมในการประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขมาสวมเป็นรองเท้า และพร้อมกับสิ่งทั้งหมดนี้ จงเอาความเชื่อเป็นโล่ และจงถือพระแสงของพระวิญญาณ คือพระวจนะของพระเจ้า เอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 14 ถึง 17 พี่น้องคะ ถ้าคุณสังเกตส่วนที่ขีดเส้นใต้ของข้อพระคัมภีร์หลักของเรา ทั้งหมดเกี่ยวข้องกับการใช้พระคำของพระเจ้า นี่เป็นเพียงการทำซ้ำหรืออ้างถึงสิ่งอื่นหรือไม่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกันจริงๆ ให้เราเริ่มต้นด้วยความจริง ความจริงหมายถึงคำแนะนำทั้งหมดของพระเจ้า พระเยซูตรัสเกี่ยวกับพระคำของพระเจ้าว่า พระวจนะของพระองค์เป็นความจริง ยอห์นบทที่ 17 ข้อที่ 17 ความจริงคือพระคำของพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสเกี่ยวกับคุณ โลก อดีต ปัจจุบัน อนาคต และสิ่งอื่นใดเกี่ยวกับชีวิต เกี่ยวกับความตายเรื่องฝ่ายวิญญาณ และวัตถุ ซึ่งหมายความว่า พระเจ้าทรงยึดถือความจริงเกี่ยวกับทุกสิ่ง ส่วนที่สองคือข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข พระคัมภีร์กล่าวว่า เท้าของผู้นำข่าว ซึ่งอยู่บนภูเขานั้นช่างงดงามจริง คือผู้นำข่าวที่ประกาศสันติภาพ และที่ประกาศความรอด อิสยาห์บทที่ 52 ข้อที่ 7 ข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขจึงกล่าวถึงข่าวสารแห่งความรอด พี่น้องคะ ตอนนี้พระคำทั้งหมดของพระเจ้าไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับความรอด แต่ชี้ไปที่สิ่งนี้ นี่หมายความว่าข่าวสารแห่งความรอดเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหาแห่งความจริง เพราะว่าหลังจากความรอดแล้ว ก็ยังมีชีวิตที่จะต้องดำเนินต่อไป ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังเกี่ยวข้องด้วยนี้ คือการเตรียมของข่าวประเสริฐ ซึ่งกล่าวว่า เท้าของคุณเหยียบย่ำด้วยการเตรียมของข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข หมายความว่า พระเจ้ากำลังส่งคุณออกไป พร้อมด้วยข้อความแห่งความรอด จากนั้นส่วนที่3คือ พระแสงของพระวิญญาณ คือพระวจนะของพระเจ้า นี่ไม่ใช่แค่พระคำที่ถูกเปิดเผยและเก็บไว้ในวิญญาณของคุณเท่านั้น นี่เกี่ยวข้องกับพระคำที่ถูกพูดออกมา นั่นคือเรมาของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าบนริมฝีปากของคุณ สิ่งนี้ถูกเรียกว่าพระแสงของพระวิญญาณ เพราะว่ามีไว้เพื่อใช้ต่อสู้ พี่น้องคะ ตราบใดที่พระคำยังอยู่ภายในคุณ นั่นคือความจริง คุณกำลังรักษาความจริงไว้ในตัวคุณ ซึ่งมหัศจรรย์มาก จากนั้นการประกาศข่าวประเสริฐ จะช่วยให้รอด รักษาโรค และปลดปล่อย แต่มีสงคราม และพระแสงของพระวิญญาณ ซึ่งเป็นพระคำที่ถูกพูดออกมาของพระเจ้า เป็นอาวุธที่ใช้โจมตีปฏิปักษ์ของคุณ ดังนั้นจงพูดคำนี้อยู่เสมอ และทำให้ศัตรูอ่อนแอลงเรื่อยๆ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก พระคำของพระองค์คือแสงสว่างที่แท้จริง ข้าพระองค์จะไม่เดินในความมืด เพราะว่าพระคำของพระองค์นำทางข้าพระองค์ ในชัยชนะและพระสิริ พระคำของพระองค์อยู่ในหัวใจของข้าพระองค์ และในปากของข้าพระองค์ มีอิทธิพลอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิต เมืองและประเทศชาติของข้าพระองค์ ในขณะที่ข้าพระองค์พูดออกไป ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์